ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
Jingle Bell ท่ายากไหมไม่ยากแต่ว่า เหนื่อย Jingle Bell ท่าเหนื่อยมากใน บี ทรี คือเหนื่อยที่สุดแล้วคือแบบเพลงที่ว่าเหนื่อยแล้วคืออันนี้เหนื่อยกว่าแบบร้อยล้านเท่าอ่ะคือแบบอันนี้เต้นแล้วแบบเหนื่อยมากอะเหนื่อยมากอะ บี ที กับ เอ็น ไฟว์ อันไหนยากกว่ากัน ความยากมันแตกต่างกัน ถ้า บี ที ก็เรื่องความแข็งแรง แบบ muscle ต้องแบบ แข็งแรงส่วน เอ็น ไฟว์ ยากเรื่อง เอ็น ไฟว์ ไม่ได้ยาก เอ็น ไฟว์ ออกแนวแบบ joy ๆ enjoy สวยๆ นิ่งๆ cool ๆ บี ที ฉ่ำเต้นฉ่ำมากเลยหนูชอบทั้งสองทีมจริงๆ เพราะว่า เอาจริงๆตอนที่หนูจะให้หนูเลือกว่าแบบอยากอยู่ทีมไหนคือกว่าจะตอบคือแบบน่าจะตอบคนแบบท้ายๆอะแบบคิดนานมากว่าจะตอบทีมไหน ไม่รู้เหมือนกัน กัปตันทีมไหนดูกัปตันตอนนี้เหรอหรือว่ากัปตันกัปตันไหนถ้ากัปตันตอนนี้ บี ที หรอถ้าตอนนี้กัปตันตอนนี้นะอืมนิดหน่อยมีบ้างกัปตัน บี ที ตอนนี้มีบ้างแบบอาจจะแบบอืมนิดหน่อยส่วน เอ็น ไฟว์ ก็ เอ็น ไฟว์ ไม่ก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นก็น่ารักก็น่ารักที่จริงพี่ๆเขาไม่ดุหรอกอาจจะดุแค่แบบตอนที่เราดื้อนิดหน่อยตอนที่เราไม่ฟังแต่ว่ามารีนยังไม่เคยโดนดุนะทุกคนมารีนยังไม่เคยโดนดุมารีนเป็นเด็กดีหรือเปล่าแต่พี่เขาไม่ดุมารีนหรอกพี่เขาไม่ดุมารีนหรอกอยากเป็นรองกัปตันปะโอ้โอ้ไม่รู้สินะกัปตัน บี ที นี่คนพิเศษปะก็ไม่นะก็เป็นกัปตันไงเราก็เป็น member ในทีมเฉยๆพี่ฟังดุหรออืมยังไม่เคยเจอแต่ว่าก็พอรู้อยู่ว่าถ้าเกิดดุก็น่าจะน่ากลัวอยู่นะว่าไหมก็อย่าทำให้เขาดุสิก็อย่าทำสิฟังดุน้องๆขำปะอุ้ยไม่นะถ้าอยากให้เจอมุมดุนะคะกัปตันทุกคนนั่นแหละถ้าอยากให้เจอมุมดุนะถ้าพี่ฟังมาดูแล้วมีแต่คนขำแต่พี่ฟังจี้อ่ะพี่ฟังไม่มันไม่มีเรื่องให้ดุอ่ะในตอนซ้อมมันก็แบบ enjoy อ่ะแบบตลกอ่ะตอนซ้อมคือตลกอ่ะทุกทีมอ่ะซ้อมทุกทีมเลย energy คือคล้ายๆกันหมดเลยตอนนี้เริ่มสับสนแล้ว energy แบบ บี ที รู้สึกแบบ มารินกลัวใครในรุ่นสามหรอก็ไม่มีนะกลัวแบบไหนอ่ะก็ยังไม่เคยเจอใครดุรักทุกคนทุกคนน่ารักหมดเคยเจอกับทาง บี ที รู้หรอเขาไม่ได้ดุเขาแค่ feel แบบอาจจะแบบตบๆให้กลับมาอะไรเงี้ยสมมติเล่นเยอะไปก็ตบๆให้กลับมาซ้อมอะไรอย่างงี้จะได้คืบหน้านะจ๊ะหนูๆคนข้างๆดูไหมใครเบอร์รี่หรอ
อืม
เบอร์รี่เอาตรงๆเบอร์รี่หืม
อะไรอ่ะ
เบอร์รี่เงียบมากช่วยด้วยทุกคนกำลังจะแบบพาเบอร์รี่เปิดโลกนะคะทุกคนจะมาเข้าสู่ช่วงพาเบอร์รี่เปิดโลกกัน
อ่าอ่าอ่ามามามา
ดีไหม ไม่ในอนาคตไง
อ๋อโอเคพร้อมมามามา
อาจจะแบบเออ
ไปเลย
แปลกๆมาแก พามารีไปเปิดโลกนู่นนี่นั่นนะคะรอในอนาคตนะคะ
เปิดโลกไงค่ะตอนนี้ไม่ไปทำ
ถ้านี่ถ้าพี่มารีเป็นกัปตันจะมีเด็กกลัวไหม
ไม่กลัว <laughs>
แรงมาก แต่มารีน่ารัก ชมอย่างตัวเองก็ได้ตบตบไม่ใช่ตบอย่างนั้นมาถึงแบบ ตีตีกลับมา พูดพูดเออกลับมาอยากเห็นมารีดุ ระวังนะคะกลัวผมขึ้นมานี่ ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย แกได้เปิดโลกไปแล้วนี่แต่นั่นก็โลกปกติหนูเหมือนกันนะบีทีเต้น Jingle Bell อะไรเงี้ย คือ enjoy มาก ดีใจที่เห็นทุกคน enjoy คือตอนแรกอะเล่าก่อนว่าตอนแรกอะตอนที่เราคิดกันอยู่ก็อาจจะแบบมีคนที่แบบไม่ได้ปั่นขนาดนั้น ก็เราจะคิดท่าเหนื่อยมากทุกคนคือแบบทุกคนช่วยกันคิดท่าแบบเหนื่อยมากคือแบบคิดไม่ออกอะคิดท่าไม่ออกพอพี่อีฟมาปุ๊บทุกคนเฮอะทั้งห้องเฮอะคือพี่อีฟมาปุ๊บคือทั้งห้องเฮอะแบบ ไม่ต้องเหนื่อยแล้วให้พี่อีฟเดินมาที่พี่อีฟคิดให้พี่อีฟคิดจบเลย
แล้วนี่นั่งอยู่ข้างนอกอ่ะคือแบบเสียงดังมากแล้วแบบแง้มประ
มันเหนื่อยมาก
แง้มประตูเข้าไปทำท่าอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
คือเราคิดท่าแบบไว้เยอะมากๆแต่ว่าแบบก็ไม่มีท่าที่เหนื่อยไปใช้ไม่ได้ก็เยอะ
แล้วไม่คิดว่าจะไปเต้นบนเวทีจริง
เต้นจริงๆค่ะ อันนี้ซ้อมจริงจังมาก Jingle Bell รอบแรกคือคนดูงง จริงเหรอ คือตอนแรกอะคือเสียใจอะคือแบบทุกคนไม่ขำอะทุกคนไม่ขำอะแบบอืมเราเต้นไม่ตลกหรอ เราเต้นไม่สนุกหรอ อ๋อ คือทุกคนไม่ใช่แบบไม่ขำใช่ป่ะ ทุกคนช็อกอยู่ใช่ป่ะ เพราะบีทีปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ แต่ว่าพี่ฮุบอยากบอกว่าอยากได้อะไรใหม่ๆ ปีใหม่แล้วจริงกจริงจริงกระเบลกระเบลไปดูนี่เบื้องหลัง behind the scene ของ hashtag Sukinanda ด้วย อยากเปิดดูจังเลย ต้องเปิดเข้าไปในแอคของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก่อนมาดูนี่ นี่ นี่หนู พูดอะไรไปเรื่อยลูก หนู น้อยมากนะทำไมกล้องมันไม่โฟกัสหน้ามารินปะ แล้วดูหน้าหมา คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นทะเลอะ หน้าตีกับอุ้ยพี่เชอร์สวยมาก อะไรเนี่ย สรุปอะไรเนี่ย สรุปพี่เชอร์เป็นนางเอก เอ็ม วี สวยจัง อุ้ยสวยมาก คือเบ้าหน้าฟ้าประทานสุดๆ สวยจังอะ นี่นะหยิบมาหลุมแหละ หน้ามาหาย ฉากนี้ไม่ดีนะคะ ร้อนมาก ตรงนี้ร้อนมาก ตรงนี้แหละที่ร้อนที่สุดในโลก ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ร้อนแต่ว่าเพราะมันเพิ่งฝนตก เนี่ยบ้าคือแบบหน้ามันใกล้กล้องมากก็แบบ ตอนที่ถ่ายอยู่อะคือเนี่ยใกล้มาก คือนึกว่ากล้องจะกระแทกหน้าอยู่แล้วอะ คือก็คิดในใจแบบ เห็นเหนียงแน่ๆ ต้องเห็นแบบ ใกล้มากอยู่อย่างเงี้ย เหมือนเต้นอยู่อย่างเงี้ย เหมือนเต้นอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบ หน้าหนูจะออกมาเป็นยังไงอะหนูจะออกมาเป็นยังไงอะในรูปในคลิปใน เอ็ม วี แต่ออกมาแล้วสวยมาก สวยช่ำๆ นี่ โอ้ยพี่จ๊อบ <laughs> ไหวอะไรอะลูก พี่จ๊อบหล่อสุดไม่รับความเห็นต่าง ถูก นี่นะคะ ที่จริงแล้วเป็นพระเอก เอ็ม วี ค่ะ พี่จ๊อบ กินอะไรยังกินแล้ว กินแล้ว โดนพี่ๆ spoil เป็นไหนปุ๊บเขาเอาของกินให้หนูแทนการเลี้ยงดู เขาไม่เลี้ยงดูหนูเขาเลี้ยงดูด้วยของกิน เขาไม่เลี้ยงดูด้วยอย่างอื่น เขายื่นให้กินเลย เตรียมให้หนู ที่ staff เลี้ยงเป็นลูกอะ ทุกคนเลยคือ ให้บราวนี่มาอับบาเริ่มแล้วหนูก็เอามาทั้งกล่องเลย ใช่แค่มีของกินหนูบอกพี่เออาแล้วว่าถ้าจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ สมมติมีให้เลือกตุ๊กตาของกินหนูบอกว่าเอาของกินนะ บอกไว้แล้วว่าใครที่จะนั้นก็เอาของกิน เอาเค้กเอาอะไรก็ได้เอาของกิน ได้ดูนี่ยัง Girl in the City มีคอนเทนต์ อี พี ศูนย์ออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรอ อี พี หนึ่ง สนุกมาก อี พี หนึ่งอะ spoil สนุกมาก ที่จริงน่าจะสนุกทุก อี พี แต่ว่ายังไม่รู้ Energy รุ่นสี่เหลือล้น ถูกต้อง ใครต้องการความสนุกเชิญ Gen สี่ไปได้ครับ ใครอยากได้เสียงหัวเราะเชิญ Gen สี่ไปได้ครับ Girl in the City พาเที่ยวอย่างเดียวหรือทำเพลงด้วย ยังไม่แน่ใจในอนาคตแต่ว่าก็ได้ไปมีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตตอนวันที่ สิบสี่ เดือนธันวา นั่นแหละค่ะ ได้ไปดูกันไหมล่ะ คือเราไลฟ์ระหว่างรอพ่อมารับนะคะ เราถ่ายรูปชุดนี้มาด้วย แต่เราจะค่อยลงให้ทุกคนดู พ่อมายัง พ่อมายังอ่ะว้านอุ๊ยพ่อถึงแล้ว พ่อถึงแล้วครับ ทุกคนครับวันนี้จะไปแล้วนะ Happy New Year Happy New Year ย้อนหลังก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนมีความสุขมาก ๆ แล้วก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีคนรักเข้ามาเยอะๆ ใครที่กำลังชอบใครอยู่ก็ขอให้สมหวัง ก็ขอให้ตัวเองสมหวังด้วย แปลกๆ รอเล่นไม่มี หนูยังเด็กอยู่ไม่ชอบใครนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะจ๊ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am forty-eight Application.